โอเคครับ เกมเริ่มขึ้นครับผม เปิดกล่องก่อน ด้านนี้ครับ ผู้ล่าอยู่ใกล้ตัวฉัน ได้ปอกแขน ตอนนี้โดนตีคนละหนึ่งทีครับผม น้องมาทางนี้ป่ะ ข้างในมีหนึ่งเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรา อ้าว ไปสิครับผม ชอบตีไม่โดน เฮียมาอีกแล้วมาเฮียอีกแล้ว เฮีย ตีไม่โดนครับผม เฮีย ไม่น่าเลยครับ ไม่น่ามาวนตรงนี้เลย เพื่อนเพื่อนซ่อมอยู่ เพื่อนซ่อมอยู่ เรามีปอกแขนนะครับผม เข้าใจ วนไปก่อน วนตรง อันแน่แม่นซะด้วยนะครับผม ถ้าเราไม่กังวลเรื่องเพื่อนซ่อมอยู่ที่เราไปตรงนั้นแล้วนะ ไปสิครับผม รออะไร ขอโทษครับ ผิดที่ อ้าว ผิดที่นะเราอะ อย่าลืมว่านายบิงไปแล้วนะนาย จึ๊บจับจึ๊บจับจึ๊บจับ ไปสิครับผม สาวน้อยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไม่ได้ จึ๊บจับจึ๊บจับ ปิดหน้าต่างไหมไม่ปิดครับผม อ๋อไม่ปิดก็ยาวๆสิครับผม ไหยากไหมครับยืนดูก่อนยืนดูไหยาก ก็วนไปอย่างเงี้ยครับ ยังไม่จนตัวไม่พับไม้วนๆไปก่อน ใจเย็นๆก็ได้ครับเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นครับผมยังไม่ต้องรีบ จ่ายบอกไปครับผม ยังไม่เสร็จอีกเครื่องตรงเนี้ย ขอโทษครับไม่ได้อยากจะพามาครับแต่ว่า อาหายยากมาอ่ะ โอ้โหไม่รอด ขอโทษครับรอบนี้ <laughs> หนึ่งเครื่องอะโอเคเยอะอยู่ หนึ่งเครื่องครับหนึ่งเครื่อง อืมเมื่อกี้ตอนจูตรงนี้เรากดดันเล็กน้อยนะครับเพราะว่า เพราะว่าเรามาวิ่งวนไม้ไม่ได้นะครับเพราะซ่อมกันอยู่ ก็เลยต้องไปวิ่งข้างหลังนู่นซึ่งมันไม่ค่อยมีอะไรให้ให้หลบเลยอ่ะมีวนไม้นิดนึง ทนายมาช่วยครับระวังรถชน สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอบคุณครับ ไปครับผม อย่าบอกนะเปิดกระจกมาทางเนี้ย น่าจะใช่นะครับเพราะต้องมาโซนเรา แต่เราไปละ อ่ะทนายรักทนายรักษาไม่ต้องก็ได้ จะไปซื้อรักษาตัวเองนะครับ <laughs> ตอนแรกไม่อยากมาไม่อยากมาตู้นี้ มีใครซ่อมอยู่ แปดสิบ หกเปอร์เซ็นต์ ครับผม ไม่อยากซื้อเครื่องดื่ม น้องทนายถูกตีครับ เครื่องเตรียมไว้แล้วครับตอนนี้ ทางลับไม่อยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้ ไม่เห็นแฉลงนะครับ แปลว่าเครื่องนี้มีแฉลงนี่ไง แล้วก็ปืน ทางลับตรงนี้ไม่มีเนาะ ไม่มี เดาว่าไม่มี ถ้ามีก็เศร้าใจนะ ช่วยเพื่อนหน่อย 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 ทางลับอยู่ตรงนี้ครับ แหม คานไปครับ คานไป โอเค เยี่ยม ต่อไปตาเราละ ออกกันได้ไหม ออกกันได้หรือเปล่า จะออกได้ไหม ออกได้หรือเปล่า เรายังไม่ถูกตีนะครับ เราถูกตีตาแดงได้หนึ่งทีนะ ตีไม่โดนครับผม อ่ะ ให้ตีออกแล้ว กลัวออกก่อน <laughs> ใจไม่ด้านพอครับ เดี๋ยวเขา ตีขึ้นมาเราจะพลาดไม่ได้ออก เหลือสองคนครับสาวน้อยออก โอเค คู่เลย อืม